สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบดสั่นสะเทือนนะครับเป็นรถบดสั่นสะเทือนขนาด ห้า ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบดของยี่ห้อ HITACHI นะครับอ่าตามชื่อต้นคลิปเลยเป็น HITACHI CC หนึ่งห้าศูนย์ C นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะรูปทรงนะฮะโฉม body ของเขาเนี่ยก็จะมีความโค้งมนนะฮะดูหล่อดูเท่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะก็จะเป็นรถบดที่เป็นสเปคหน้าเหล็กแล้วก็หลังยางนั่นเองนะครับอ่าสเปคหน้าเหล็กหลังยางนะนี่นะฮะก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสดๆร้อนๆเลยแล้วก็สภาพของเขาเนี่ยก็สวยมากๆนะฮะตามที่ผมได้แจ้งไปตะกี้นะฮะว่าเขาเป็นรถที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วพวกรูปทรงนะฮะสภาพเนื้อลงเนื้อเหล็กคัสซีเนี่ยก็จะมาค่อนข้างสวยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะอ่าสภาพยางด้านหลังเนี่ยนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะฮะยางก็ถือว่าสวยพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะตีตา HITACHI บ่งบอกชื่อรุ่นแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะฮะสภาพถังนงถังน้ำก็ไม่ได้ผุนะครับเนี่ยนะฮะ อ่ามาเต็มนะฮะไม่ได้มีรอยแตกอะไรของตัวถังน้ำนะนี่นะฮะด้านข้างของเขาก็แน่นอนนะฮะจะตีตาชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเป็น ซี ซี หนึ่งห้าศูนย์ ซี นะนี่นะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ช่วงกงช่วงกลางแห้งดีมากๆนะฮะนี่นะครับสายไฮดรอลิกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหรือว่าพวกซีลกระบอกหรือว่าในส่วนของพวกปั๊มสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับก็มาแห้งสวยทั้งคันเลยนะไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวสายไฮดรอลิกเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าสวยนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะรูปทรงก็จะโค้งเรียวแบบนี้เลยนะครับอ่าหล่อมากหล่อมากนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับลูกค้าครับเครื่องยนต์สามสูบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu สาม แอล ดี สอง นะครับอ่า Isuzu สาม แอล ดี สอง นะแน่นอนนะฮะพอเขาใช้งานเป็นเครื่อง Isuzu แล้วเนี่ยนะฮะพวกกองนะฮะอะไรหรือว่าค่า maintenance การหาช่างเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาก็จะย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับอ่าอะไรหาง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยานะนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะสภาพเครื่องของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นและก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะฮะก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆไม่แพ้กันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับแห้งดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่าแห้งหมดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนกันนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ feeling ตอนนั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็การใช้งานนะครับเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะ อ่าเดี๋ยวลองดูพวงมาลัยกันนิดนึงนะ นี่นะครับ นะฮะอาจจะขับได้แบบว่าไม่ได้คล่องแคล่วหรือว่าปื๊ดป๊าดอะไรมากสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ขับมือเดียวนะฮะต้องคอยแบบดึงขึ้นดึงลงแล้วก็อีกแล้วก็ต้องเอากลับมาหมุนพวงมาลัยนะฮะก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดเท่าไหร่นะครับนะฮะ อ่าแต่ว่าแรงของตัวดงตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ตามไม้ตามมือดีมากๆนะฮะ นี่นะครับ ครับ อ่าปั๊มเพิ่มแรงเริงดีหมดนะครับนี่นะฮะตามไม้ตามมือเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่าแล้วก็พวกระบบสั่นสะทงสั่นสะเทือนเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ครบทั้งระบบนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบดนะครับ HITACHI ซี ซี หนึ่งห้าศูนย์ สี่ คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ขับใช้งานของเขาเนี่ยแบบว่าเดินหน้าถอยหลังแรงบดสั่นสะเทือนอะไรพวกนี้นะครับพวกระบบต่างๆเนี่ยก็จะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมเพื่อใช้ในการพิจารณากับทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับเจ้าตัว HITACHI CC หนึ่งห้าศูนย์ สี่ คันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะระบบครบพร้อมลุยงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญค่าตัวของน้องเขาเนี่ยน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัวรถบด HITACHI ซี ซี หนึ่งห้าศูนย์ สี่ คันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ